ลัคนาราศีกันครับ คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ ประจำเดือนตุลาคมของชาวลัคนาราศีกัน ผมจะค่อยๆแกะค่อยๆแงะและอ่านลัคนาอย่างละเอียด เราอ่านแบบโหราศาสตร์ไทย โดยยึดตัวผมเป็นคนพยากรณ์และผมเป็นคนอ่านตามลักษณะการทำนายของผม ดังนั้นไม่ก้าวล่วงการพยากรณ์ของนักพยากรณ์ท่านอื่นๆนะครับ อย่างนี้ครับ ลัคนาราศีกันครับผม ผมจะเริ่มตั้งแต่ ดาวทีละดวงเลยนะ ภาพรวมเดือนนี้ของลัคนากันเนี่ย งานเด่นที่สุดและแรงที่สุด ดาวพุธมันย้ายสามช่วงเนาะ เงินก็ดี เริ่มค่อยๆคลี่คลายดีตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลย โปรเจกต์งานใหม่ก็เด่น แต่ปัญหาเยอะหน่อย เขาต้องต้องเข้าช่วยแก้หน่อย มีความมีโชคปุบปับในเรื่องของ ฉับพลันทันใดหน่อย แล้วก็ต้องเคลียร์เรื่องของเก่าๆกันเล็กน้อย ผมจับลัคนากันเนี่ยเป็นอันดับที่ดวงดีที่สุดประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เพราะเริ่มค่อยๆคลี่คลายดี จากที่มัน สมบุกสมบันมาพอสมควรใช่ไหมกัน ถูกไหม อืม อ่ะ เรามาเริ่มอ่านดาวแม้กระทั่งเขาอยู่ในภพเรือนเดิม ผมก็จะอ่านซ้ำให้ท่านอีกรอบหนึ่ง ดังนั้นแล้วเนี่ยใครยังไม่ติดตามกดติดตามผมด้วยนะ ดาวมฤตยู สถิตอยู่ราศีพฤษภ เป็นราศีที่สองเนาะ ในภพสุภะตลอดทั้งเดือน สุภะหมายถึงความก้าวหน้าโอกาสและผู้หลักผู้ใหญ่การเรียนรู้การเดินทางไกล เมื่อดาวมฤตยูไปสถิตอยู่ในภพนี้มันจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด ดังนั้นเดือนนี้กันจะมีโอกาสปุบปับ ดีแบบไม่ได้ตั้งใจ เรื่องงานโครงการใหม่มีโอกาสเดินทางผู้หลักผู้ใหญ่เรียกตัวด่วน อย่างนี้ครับ มฤตยูมันอยู่ในภพเรือนหนึ่งนานมากๆ ไม่ได้แค่ช่วงธันวาด้วยนะ และก็เป็นโชคดีของชาวลัคนาราศีกันที่มฤตยูอยู่ในภพนี้ แต่นะครับผมบอกอย่างนี้ก่อน การอ่านดาวมฤตยูโดยปกติเราจะไม่อ่านบวกหรืออ่านลบนะ เรามองเป็นเส้นตรงอย่างนี้นะ เราจะไม่อ่านบวกคือข้างบนหรืออ่านลบ เราจะมองเป็นการฉับพลันทันใด หมายถึงว่ามันพลิกจากร้ายกลายเป็นดีได้ พลิกจากดีกลายเป็นร้ายได้ถ้ามีความประมาทนะ แต่มันจะดีสุด เลวสุด เป็นอย่างนี้ ดังนั้นแล้วเมื่อมฤตยูสถิตอยู่ในภพเรือนสุภะแล้วเนี่ย ความสำเร็จของท่านจะขึ้นลงปึ๊ดสุดปึ๊ด แต่บังเอิญว่าเดือนธันวามันจะเริ่มดี ดังนั้นน้อมรับคำทำนายไว้ ถัดมาที่ดาวพระอาทิตย์ยศศักดิ์อัครฐานท่านให้ทายอาทิตย์เนาะ เจ้าเรือนวินาศ เจ้าเรือนวินาศเนี่ยต้นเดือนสถิตอยู่ในภพสหัชชะ หลังจากวันที่สิบหกเนี่ยย้ายเข้าสู่ภพพันธุ มีมาตรฐาน อ่ะไม่มีมาตรฐาน <laughs> ย้ายจากภพวินาศไปสหัชชะเนี่ยช่วงต้นเดือนก็จะหมายถึงการคุยงานหนักเดินทางไกลพุ่งเหนือพุ่งใต้เคลียร์งานที่ค้างค้าง ส่วนช่วงปลายปลายเดือนหลังวันที่สิบหกกลางเดือนสิเนาะมีงานเข้าในเรือนรากฐานเรือนครอบครัวเพราะพันพันธุเนาะที่อยู่อาศัย ก็จะมีโอกาสได้ เออมันเป็นสิ้นปีพอดีก็อาจจะได้กลับบ้านกลับช่องหรือไม่ก็คือมีโอกาสได้ทำอะไรเกี่ยวกับพันธุคือบ้านรถที่ดิน อสังหาริมทรัพย์หรือครอบครัวนะ ถัดมาคือดาวอังคารเจ้าเรือนมรณะสหัชชะต้นเดือนก็อยู่พิจิกภพสหัชชะภพเดียวกับดาวอาทิตย์นั่นแหละ อาทิตย์ผิดกับอังคารพุธอันธพาลพิพาทราหูศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูจันทร์กับครูเป็นอริต่อกันดังนั้นต้องระมัดระวังการใจร้อนอุบัติเหตุดังนั้นถ้าขับรถไกลๆขับรถกลับต่างจังหวัดเนี่ยระมัดระวังมากๆเพราะไม่ได้ชีวิตไม่ได้มีแค่ท่านคนเดียวนี่คือประโยชน์ของการพยากรณ์เพราะเราจะเอามานั่งเตือนกันเอาไว้ก่อนนะครับ ดาวอังคารเมื่อย้ายเข้าสู่ภพพันธุเนี่ย วันที่หกธันวาคมช่วงนี้ก็คือมีตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหามันจะมาเองอืม แต่พอช่วงหลังวันที่หกเนี่ย อ่า ย้ายเข้าพัน พันธุเนี่ยจะหมายถึงงานหนักงานเร่งคนอื่นคิดว่าช่วงปลายปีจะสบายในเรื่องการงานนะครับผมแต่ลัคนากันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการตามงานอะไรกันบ้างนะไม่บ้างหรอกเยอะพอสมควรเลยจะมีอะไรฉุกเฉินเกิดขึ้นกับการเรื่องการงานของท่าน สำคัญคือดาวพุธ คือดาวสี่เนาะ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของตัวท่านเลยนะ ย้ายไปสองรอบ รอบแรกเนี่ยเจ็ดธันวาคมเข้าสู่พิจิกในภพสหัชชะหลังจากนั้นย้ายเข้าสู่ภพพันธุ ดังนั้น แต่ยังหลังจากนั้นเข้าสู่ภพพันธุเนี่ยยังมีตำแหน่งเป็นประเลยด้วยนะแต่ว่าไปเป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวพฤหัสด้วยนะครับ ก็พุธเนี่ยเป็นงาน ดาวงานจึงแปลว่าต้นเดือนเนี่ยเงินเด่น กลางเดือนเนี่ยงานหนักส่วนปลายเดือนงานจะลงตัวขึ้น เปิดโปรเจกต์ใหม่ๆมีโอกาสเปิดโปรเจกต์ใหม่ๆเอ๊ะถ้าทายดูลัคนากันในช่วงสิ้นปีเนี่ย ผมว่าน่าจะมีอะไรมากวนใจเรื่องงานนะ แต่เป็นการกวนใจที่ดีนะครับผมชาวลัคนากันครับ ก็ถ้ามันได้เงินก็ทำไปเถอะเนาะ ถัดมาดาวพฤหัสเนาะ อันนี้ก็เป็นดาวสำคัญเหมือนกัน ย้ายจากภพลาภะมาสู่ภพกัมมะ คือพฤหัสโคจรวิปริต คือย้อนโคจรถอยหลังนะครับผม เจ้าเรือนพันธุและปัตตนิ ย้ายเข้าสู่ภพกัมมะ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยมีโอกาสได้เงินก้อนความสำเร็จ ครึ่งเดือนหลังเนี่ยงานใหญ่เข้ามา งานจะมั่นคงขึ้น พระพฤหัสย้ายเข้าเรือนงานเนี่ย ยกระดับงานให้ชัดเจนขึ้นในช่วงปลายเดือนนะครับ ถัดมากิเลสและสมบัติให้ทายว่าศุกร์ นอกจากกิเลสและสมบัติแล้วดาวศุกร์ยังเป็นเจ้าเรือนสุภะและกดุมภะคือการเงินของท่านโดยตรง เมื่อ ย้ายสองรอบในเดือนพฤศจิกานี้ในเดือนธันวานี้นะครับผม ก็ศุกร์ยังมีตำแหน่งเป็นมหาจักรฟักตนให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องขยันฟันโฉงเฉง เงินเล็กๆ เงินเร็ว เงินมาจากความสวยความงาม เงินมาจากการตลาด เมื่อเข้าสู่ภพพันธุช่วงประมาณหลังวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาเนี่ย งานเสริมงานใหม่ๆ โอ้ ทำไมช่วงปลายปีงานเยอะหรือชาวกันจะไม่ได้หยุด ใครไม่ได้หยุดบ้างช่วงปลายปีต้องสารภาพมาหน่อยสิ ดาวเสาร์นะ โทษทุกข์ให้ทายเสาร์อยู่ร่วมกับราหู แม้ราหูจะได้มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ก็ยังส่งผลถึงงานเยอะแต่จัดการได้อยู่ นะ เอ่อ ดาวเกตอยู่ในภพมรณะเนี่ย ของเก่าๆจะกลับมา คนเก่าๆ คนรักเก่าๆ อืม แพลนเก่าๆที่ทำไว้และยังไม่เสร็จจะกลับมา ผมดูภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันครับ ท่านพอจะเห็นทิศทางท่านในเดือนหน้าไหม หมายถึงว่าตัวรู้ตัวท่านเองว่ามันจะประมาณไหนเนาะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยก็คือผมเท่าดูแล้วเนี่ย เงินก็ดีครับ แต่ไม่เด่นเท่าไหร่ ก็มีรายจ่ายเยอะ แต่งานเนี่ยเด่นสุดๆ คำว่างานเด่นหมายถึงอะไรอะ งานไม่ได้หยุดได้หย่อนช่วงปลายปี โชคดีหรือเปล่าอะ หรือการเขาไม่ได้หยุดกันวะ งานเยอะจริงๆนะท่านนะ อืม แล้วผมอ่านลัคนาอื่นๆนี่ช่วงช่วงปลายปีบางท่านเขาจะได้เงินได้นู่นได้นี่ แต่ช่วงกันในกันก็พอได้อยู่ แต่ว่าก็เรื่องงานมันเยอะจริงๆนะ กันเป็นยังไงกันบ้างอ่ะ พอจะมีวี่แววอะไรยังไงบ้าง ลองพูดคุยกันมาหน่อยสิ อ่ะ โอเค ก็บทสรุปก็จะประมาณนี้นะครับผมชาวลัคนาราศีกันครับ ก็ฟังเป็นวิทยาทาน ฟังเป็นเรื่อง direction หรือเข็มทิศชีวิตนะ เรามีหน้าที่ชี้แนะได้ แต่เราไม่มีหน้าที่ชี้นำชีวิตใคร เช่น บางท่านมีโอกาสสอบถามมาบอกว่าเลิกกับแฟนแล้วเนี่ย จะดีหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปชี้แนะชีวิตใคร ชี้นำชีวิตใครเนี่ย ผมได้แต่ชี้แนะว่าหลังจากช่วงไหน เวลาช่วงไหนอะไรจะเกิดขึ้นอารมณ์จะประมาณไหน และ การที่ดาวมันโคจรแบบนี้เราจะแก้ให้ดาวไม่เป็นแบบนั้นไม่ได้เป็นไปไม่ได้ แต่ ผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาพอได้อยู่ เดี๋ยวเราจะเข้ามามี อี พี ในการผ่อนหนักให้เป็นเบา ติดตามผมเอาไว้ โอเค กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ